สวัสดีครับผมสัน SC คุณนะครับ
และผมทำจาก SC Film Crew ครับ
และวันนี้ครับเรามาอยู่กับรายการรีวิวด่วน รายการที่เราจะรีบมารีวิวรถใหม่ๆ แบบเร็วๆ ง่ายๆ First Impression นะครับ วันนี้เราอยู่กับ The All New MG 5นั่นเองครับ วันนี้เรามาอยู่กับ MG5 ในบรรยากาศรถติดในกรุงเทพนะครับ
ธรรมดาครับผม รถ city car
เราจะได้ มาทดสอบใช้กันแบบคร่าวๆแล้วกันว่ารถคันนี้ขับในเมืองจะเป็นยังไง
ใช่ครับผม มาเริ่มกันที่ภายในนะครับผม ข้างในนี่นะครับ หลายๆ คนเขาจะบอกว่ามีกลิ่นของความหลากหลายยี่ห้อนะครับ <laughs> ซึ่งตรงกลางนี้นะฮะก็จะมีเป็นหน้าจอ Infotainment 10.2 นิ้วนะครับ สวยใช้ได้
หน้าจอไอตัวนี้มี Apple CarPlay Android Auto ครบถ้วนนะครับ เป็นจอ 10.2 นิ้วใช่ไหม และ Apple CarPlay ครับ เต็มจอ
ยาวเฟ้ยเลยครับ
โอ้โหโคตรดีอ่ะ
บางค่ายยังไม่เต็มจอนะครับ
ใช่ คือเราขับรถมาหลายรุ่นนะครับ ก็โอเค มันจะมีบางรุ่นที่หน้าจอไม่ได้ยาวขนาดนี้ คันนี้เป็นคันแรกที่ให้หน้าจอยาวมา และ ให้เราดูได้เต็มหน้าจอ
ด้านข้างๆ ก็จะมีtrim ที่คล้ายๆกับ Lamborghini Urus
คันนี้ตัวเบาะเนี่ยมันเป็นสีแดงจากที่ทุกคนเห็นนะครับ แต่ว่าตัวสีเหลืองที่ขายจริงๆเนี่ย เหมือนเท่าที่คุยมามันจะเป็นเบาะดำแล้วก็ขีดสีแดงจะไม่ได้ option นี้ อันนี้เป็นแค่รถ test เท่านั้น
ใช่ครับผม ภายใน Build Quality โอเคเลยครับผม
ใช่
คุ้มค่าคุ้มราคา
ก็มีหนังหุ้มให้ค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ก็เป็นหนังนุ่มๆ สบายมากเลยเนาะ
ใช่ สวยดี
แล้วก็ตรงนี้เป็นนุ่มปะเนี่ยอ๋อตรงนี้เป็นพลาสติกนะ
แข็ง อันนี้แข็งหน่อย คล้ายๆกับนี่
ตรงนี้เป็น เหมือน brush อลูมิเนียม อันนี้สวยงามเลยเนาะ
สวยครับสวย
แล้วก็ปุ่มตรงกลางเนี่ยบอกว่า feel ดีมากๆเลยอ่ะ
<laughs> นี่มันแลมโบ
เนี่ย ฟังเสียงนะฮะ โอ้โห
โอ้โห พอมาก แต่ปุ่มมันแน่นใช้ได้เลยนะเนี่ย
satisfy ใช่มัน feeling ดีมากเลยนะ
มันได้ feeling ที่มันไม่ใช่รถราคาเนี้ย คันนี้นะครับก็มี parking brake เป็นปุ่มมาให้นะครับผม แล้วก็มี auto brake hold มาให้ด้วย ซึ่งรถราคานี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี
ใช่ ก็ไม่ต้องแค่นั้นหรอก คือถ้าเทียบราคาเนี่ย คันนี้มีหลายๆอย่างที่รถราคานี้ไม่ควรจะให้มา
ใช่
เพราะคันนี้มันควรจะเป็นรถที่ไปเทียบกับ Eco Car City Yaris Almera
ถูกต้องครับผม
แถวๆนี้นะครับ ก็ถือว่าถ้าเทียบไซส์จริงๆอ่ะมันใหญ่กว่าเยอะ แต่ว่าถ้าเอาด้วยเรื่องราคาแล้วก็ position ที่เขาวางอ่ะเขาวางให้อยู่แข่งกับพวกนั้นนั่นเอง พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบยูรีเทนธรรมดานะ ก็น่าเสียดายนิดหน่อย ถ้าเป็นหนังมาให้มันก็น่าจะดู high class กว่านี้
ใช่ แต่ด้วยราคาเนาะมันก็ถือว่าโอเคระดับหนึง
มันก็ไม่ได้แย่ครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าสามารถปรับน้ำหนักได้จากหน้าจอตรงนี้ นี่มีเบามาตรฐานและมั่นคง
ปรับปุ๊บ
เนี่ยมั่นคงมันก็จะหนืดขึ้นมาอีกนิดนึง
เบาไปเลย
เบาก็ไปเลยอ่ะ
แต่ดีนะกดแล้วมันมาเลย
ใช่ใช่มันทำงานดี
feel มันรู้สึกเลย
ซึ่งเราก็จะเห็นแบบนี้ได้ตั้งแต่ตัว ZS แล้วแต่ ZS ตัว หนักสุดจะเรียกว่าสปอร์ตไม่ได้เรียกว่ามั่นคงอันนี้เปลี่ยนมาให้ใครคำว่ามั่นคง
มันคง <laughs>
<laughs> คันนี้นะครับหน้าจอตรงกลางเป็นดิจิตอลตรงกลางเป็น7นิ้ว สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเป็นวัดความเร็วด้านขวาเป็นวัดรอบมีน้ำมันกับอุณหภูมิความร้อนมาให้ทั้งซ้ายและขวาเลย
โอ้เสียดาย คันนี้สีเหลืองแต่หน้าจอเป็นสีรถสีขาว
อ๋อ
ถ้าเป็นสีเหลืองมาให้ด้วยก็
ถ้าสมมุติทำตามสีรถที่เราซื้อไปนี่ก็เจ๋งเหมือนกันนะอ๋อแล้วก็ภายในเพิ่มเติมนะครับก็คือคันนี้ได้ซันรูฟมานะครับ
หล่อเลยนะ ไม่
เนาะ
อื้อหือ ครบจริง
ประเทศไทยก็อาจจะร้อนนิดหน่อยแต่ว่าถ้ามองว่าคุณจะเอาคันนี้ไปเที่ยวก็เท่ดีนะ
ๆใช่ครับ
เอาไปเที่ยวต่างจังหวัดเปิดรับลมเย็นๆได้
นี่เปิดรับลมเลยรถติด
<laughs> ตอนนี้ร้อนครับตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกไม่ไหวเลยครับตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกร้อนเกินไปครับ
<laughs>
โอเค
โอเค
เบาะหลังเมื่อกี้ทามเข้าไปนั่งแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โหผมสูง185ครับหัวติดครับถ้านั่งก้นชนเบาะเนี่ยมันต้องนั่งแบบตูดไหลๆออกมาหน่อยมันถึงจะไม่ติดแต่ก็
ไหลๆแล้วก็แหกขานิดนึง
ใช่แต่ว่าเบาะนิ่มเบาะถือว่าไม่นิ่มไม่นิ่มเกินแข็งโอเคอยู่ แต่เบาะข้างหน้า ถือว่าดีเยี่ยมครับ
มี cushion ที่โอเคนะไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับส่วนคนนั่งเป็นไฟฟ้าปะ
ใช่ ไม่ใช่ครับปรับมือเอาครับ
อัตโนมือใช่ไหม
อัตโนมือเอา
โอเคเราอยู่ในโค้งเรามาลองช่วงล่างกันสักนิดนึง เราเข้าโค้งยาวๆครับตอนนี้ความเร็ว50ก็ค่อยแช่ต่อไป
มันไม่ย้วยเลยนะ
ใช่
ขอ
หู เนี่ย
เฮ้ยมันหนึบด้วยอ่ะเฮ้ย
หนึบน้อย เสียงยางยังไม่ออกเลยอ่ะ
โห
โห
เฮ้ย
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ลองเข้าโค้งกันแรงๆนะแล้วก็โหมันโหหนึบเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้มันดูดดีนะ
ใช่ไม่คิดว่ามันจะดูดได้ดีขนาดนี้อ่ะ แล้วจริงๆอ่ะครับเนี่ยอย่างเมื่อกี้ก็ไม่ได้แข็งเลยนะ
ตะกี้เจอตอมันเริ่มเลยครับ
ขึ้นเนินอะไรค่อนข้างนิ่มนะครับ
เซ็ตมาดีนะช่วงล่าง
ใช่ไหนขอลองอนุญาตเปลี่ยนเลนแรงๆนิดนึง
ดีจริง ผ่านครับผ่าน
มันนิ่งมากอ่ะ รถอะไรวะเนี่ย
เซ็ตมาดีมากเลยนะเนี่ย
ถ้าเราไปรถบางรุ่นนะครับมันก็จะถูกเซตมาให้สปอร์ตมันก็จะค่อนข้างตึงตังกว่านี้อีกนิดนึง
อืม
หรือบางรุ่นก็จะนิ่มจนยวบย้วยไปเลย
ใช่
คันนี้คือให้นั่งธรรมดาค่อนข้างนิ่มนวลและเปลี่ยนเลนก็ นิ่งมากๆไอ้บ้าไม่ควรนิ่งขนาดนี้ป่าวะ
เฮ้ย นิ่งจริงนิ่งจริง ไหนลองดูโค้งข้างหน้าเลย
ไปครับเราเข้าโค้งกันนะครับ
ของช่างมัน เฮ้ยมันไม่ย้วย
ไอ้บ้า
คันนี้ข้างหน้าเป็น MacPherson strut
ใช่ครับ
ข้างหลังเป็น torsion beam
ใช่ เป็น torsion beam ที่impress เราอีกแล้วนะครับ จากการที่เราไปขับ
ใช่ครับ
Corolla Cross กันมา
ชอบตรงที่ลูดต่อลูดสะพานแล้วมันวึบ
โคตรบ้าเลยอ่ะ
มันรับหลุมโอเคครับ แต่ถ้ากระแทกแรงๆจริงๆถ้าต่อ ถ้ากระแทกแรงจริงมันก็มีกระแทกบ้างนิดหน่อยเป็นธรรมดา
ใช่ มันก็แค่ข้างนิดหน่อย เพราะว่า
ใช่
ถ้ารถมันขับได้สปอร์ตขนาดนี้มันก็มีบ้างเล็กน้อย แต่ถือว่ามันนิ่มมากๆสำหรับการที่รถมันขับได้ดีขนาดนี้
โหเจ๋ง ไหนลองเบาหน่อยครับ
มา
city car
นี่คือออกแรงนิดเดียวนะ รถสามารถอึดไปได้เลย
แต่ขับมือเดียวสบายๆนะ
ผู้หญิงน่าจะชอบ แต่เราผู้ชายที่เราชอบขับรถกันแบบหนักๆหน่อย
ใช่
มันก็จะมั่นคงก็จะดีกว่า
ก็จะชอบแบบนี้ ไม่ใช่สปอร์ตนะ
มั่นคง
มั่นคงครับ
เนี่ยมันก็จะหน่วงขึ้นมาอีกหน่อย
แข็งนิดนึง
หน่วงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะรู้สึกได้ทางน่าจะรู้สึกได้ว่ารถมันจะไม่ไปมากโอ้
ใช่
ดีดีดี
ตอนเครื่อง
ทัศนะคือโอ้
โอ้โหดีเว้ย
โห
<laughs> ตะกี้โดดสะพานนะครับ สะพานสูงใช้ได้นะครับตะกี้
my god
มันรับดีมากอะลงมาฟึบไม่มีกระแทกไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยว นิ่งกริบ อีกอย่างนึงนะครับ ทัศนวิสัยของรถคันนี้นะครับ MG5 เนี่ยตัวใหม่เนี่ยนะ มีระบบช่วยเรื่องทัศนวิสัยนิดหน่อยก็คือตัว blind spot warning นะครับ ก็จะมีอยู่ตรงกระจกข้างๆนะ ตัวกระจกเนี่ยก็มีขนาดที่ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็เสา A ไม่ได้ใหญ่เกินไป ไม่ได้บัง เราสามารถมองทะลุเสา A ได้ ด้านหน้าชัดเจน แต่ว่ารู้สึกว่าติดข้างหลังครับ เพราะว่า ด้วยความที่มีหมอนรองศีรษะเนี่ย ขึ้นมา 3 อัน แล้วกระจกด้านหลังที่ค่อนข้างไม่ได้ใหญ่มาก มันก็จะทำให้ ทัศนวิสัยด้านหลังก็จะเล็กลงมาหน่อย
นิดนึง
นิดนึง
แต่ก็พอดูได้อยู่
พอดูได้ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต่ก็ รู้สึกอยากให้มันกว้างกว่านี้ อยากให้มันขยายกว่านี้ มันก็จะมองได้สะดวกมากขึ้นนะ มาเดี๋ยวเราให้ทามมาขับดีกว่า
โอเค
ไปแล้ว
ไปแล้ว แงน เครื่องยนต์ของอันนี้นะครับเป็นรหัส 15S4C เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ ZS จับคู่กับเกียร์ CVT นะครับผม
ครับผม
ที่สามารถใช้ Tiptronic เป็น 8 speed ได้
ใช่ ไปแล้ว
แง
เครื่องยนต์นะครับมีกำลังแรงม้าอยู่ที่114แรงม้าและแรงบิดที่150นิวตันเมตร
ซึ่งมาขับจริงๆแล้วเฉยๆครับ ถามว่าแรงไหมก็ไม่ได้แรงรอบต้นเหมือนจะมาแต่พอมันมาปุ๊บ มันก็รู้สึกตื้อๆนิดหน่อยแต่ถามว่าโอเคไหมกับ
ใช่
1,500 cc
ไม่โบอ่ะ
ไม่มีโบ NA ถือว่าใช้ได้ก็โอเคระดับหนึ่งใช้ในเมือง
ใช่ ใช่ใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้แย่นะครับ ตอนแรกนึกว่ามันจะตอนออกตัวเนี่ยมันจะหนืดๆอืดๆเหมือน ยาริสแล้วกัน เพราะเราขับยาริสบ่อยสุดของทีอ่ะ คันนี้จะไม่ได้หนืดๆอืดๆเท่านั้น คันนี้ตอนไหลออกเนี่ยจะโอเค พอถึงความเร็วประมาณ20กว่าๆเนี่ยมันจะเริ่มตื้อ แล้วเดี๋ยวมันจะไปไหลอีกทีตอนประมาณเนี่ยความเร็ว70ละ
อืม ใช่
เนี่ยขับความเร็วลอยๆเนี่ยลองขับแบบไหลๆไปเรื่อยๆ มันก็ทำความเร็วได้ดีมาก เนี่ย
ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง
แล้วก็เรื่องของเกียร์เกียร์รู้สึกว่ามันทำงานได้ดีขึ้นมากกว่าตัว 4 speed ตัวเก่าที่เราเคยขับกันตอน
อืม
ZS อันนั้นมันจะมีความคล้ายๆ
ใช่แน่นอน
semi-auto หนึ่งหนืดหน่วงหน่วงเกียร์ต้องใช้รอบในการเข้านิดนึงตอนออกตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตอนกดปึ๊ดมันก็จะมี delay นิดนึงแต่ถามว่าอันนี้
ใช่
delay ไหมถ้าเราลองเข้า sport mode แล้วกดปึ๊ด มีประมาณ
นิดหน่อย
วิกว่าแต่ว่า
ใช่
ถามว่ามันขับดีไหมมันขับดีกว่าตัว 4 speed แน่นอน
อืมใช่ ใช่มันทำให้ ไหลลื่นมากยิ่งกว่า
ใช่เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายนอกกันครับผมก็อย่างที่หลายๆคนก็รู้นะครับ ว่ามันเป็นรถที่ผสมผสานหลายยี่ห้อจริงๆนะฮะส่วนกระจังหน้าเนี่ย
อืม
กระจังหน้าผมว่าสวยนะ
ใช่เขาบอกว่าเป็นเหมือนไฟป่ะเหมือนไฟกำลังลุกอยู่ข้างใน
เนอะมันมีเส้นขึ้นมาหน่อย
เออสวยงามนะ
และ MG จด patent แล้วด้วย
อ่าใช่ใช่
ใครก๊อปไปใช้ยังไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่
ส่วนไฟหน้าเนี่ยก็เป็น LED นะครับ
ถูกต้องไฟท้ายเป็น LED แค่ไฟเบรก
อืม
ที่เหลือเป็นไฟหลอดธรรมดา อ๋อแล้วก็พูดถึงกระจังหน้าข้างหน้าก็จะเห็นว่ามันมีกล้องอยู่ข้างหน้าเพราะว่าคันนี้มีกล้อง360องศามาให้พร้อมกล้องถอยด้วย แต่จะบอกว่ากล้องถอยก็
เยี่ยมเลย
resolution ไม่ได้ดีมากแต่ถามว่าพอใช้งานไหมพอใช้งานมีระบบ3มิติให้ด้วย
เออเจ๋งดีสามารถกดเลือกได้
เออว่าจะเอามุมไหนอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องแล้วก็ข้างๆก็กล้อง360เวลาความเร็วต่ำกว่า15กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเรากด360ที่ Infotainment แล้วเรากด ตรงไฟเลี้ยว
มันจะกลายเป็น blind spot
ใช่มันก็จะเป็นกล้อง blind spot
ใช่
แต่ว่าพอเลย15ปุ๊บมันก็ตัดเลย
ใช่ก็ดีนะมันก็เอาไว้ให้ใช้ในเมืองคน
ก็ถือว่า
ใช้ได้ง่ายสะดวกสบายอะนะ
ใช่ครับถือว่าโอเคเลยส่วนเรื่องภายนอกก็เป็นความชอบส่วนบุคคล
อืม ใช่คือถ้าไม่คิดอะไรอ่ะไม่คิดว่ามันเหมือนคันนู้นคันนั้นคันนี้มันเป็นรถที่สวยคันหนึ่งเลย
แล้วแต่คนมอง ถูกต้องเพราะว่า
เออ
เราจะไปมองว่ารถมันก๊อปดีไซน์ยี่ห้ออื่นมามันก็ไม่ได้เพราะถ้ายกตัวอย่างจิมนี่มันก็จะมีความคล้ายๆ G Class หน่อย
อืม
มีคนเอา part จิมนี่ที่เป็น part แต่งเป็น Baby G
เออที่เหมือน G Class
กลายเป็นเหมือน G Class ไปเลย
ใช่
ส่วนล้อ
เป็น two-tone เนาะ
ใช่แต่ว่า
อืมขนาดเท่าไหร่วะสิบ
17นี่215 50 17
อ่า 17 นิ้วเนาะก็ไม่ได้แข็งกระด้างอะไรนุ่มนิ่มดีแม่งช่วงล่างคือแบบสิ่งที่ยอมมากๆเลยของรถคันนี้อะ
ใช่ครับ ข้างหลังนะครับเรามีกระเป๋ากล้อง <laughs> มีอะไรเพียบเลย
เออ
แต่ว่า เนี่ยครับ
อือหือโอ้โห
เจอลอนถนนหน่อยนึงปุ๊บปุ๊บ
โอ้โห
คือเราไม่ได้อวยนะครับ <laughs> แต่ว่ามัน
มันดีจริงๆเหรอ
เซ็นมาดีมากสำหรับ รถคลาสเนี้ย แต่มันจะมี
ตอนมาขับอะไม่ได้คิดว่ามันจะดีด้วย
ใช่ไม่ได้คิดว่ามันจะดีขนาดนี้แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนิดนึงถ้าลอนถนนถ้ามันเป็นแบบแหลมหน่อยอย่างตะกี้เป็นฝาท่อมันก็จะมีปึ๊กๆบ้างนิดหน่อยแต่ว่า
อ่า ใช่ใช่
เนี่ยครับ
โอ้
ขออนุญาตนะครับ
โห
สุดยอดนะครับ
นะฮะ ช่วงล่างจบครับช่วงล่างจบมากๆคันนี้
ดีมากครับดีมาก
ยอมมากๆเครื่องก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าสมมุติว่า ขายดีเครื่องเทอร์โบน่าจะมา
ใช่
ถ้าเครื่องเทอร์โบมาก็ราคาก็จะขึ้นไปอีกแต่ว่าก็จะน่าจะสนุกสนานมากกว่านี้Final Thought ครับมีอะไรบ้างครับ
ติดใจครับใช้ได้เลยครับ ผมว่านะครับรถคันนี้เป็นรถที่โอเคลงตัวชอบแต่ติดก็อย่างเดียวเนี่ยเครื่อง ผมมองว่าเครื่องนี้มันได้อีกอะแต่ว่าสำหรับราคานี้เครื่องตัวนี้ก็โอเคอยู่อะ
ใช่ คือถ้าใช้ชีวิตประจำวันจริงๆพอเหลือเฟือ
ใช่
อ๋อแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราลืมพูดไปอ่ะไอ้กันแท้งข้างล่างที่เรามันไม่มี
อ๋อตัว ZS มีกันแข้งนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ
ตลกนิดหน่อยโอเคนั่นแหละครับและนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับคลิปสั้นๆนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง SC Film Crew ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราได้นะครับที่ IG และ Facebook The SC Film Crew นะครับซันนี่เทพซูตี้80นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ Wish Motor ที่ให้รถ MG5 คันนี้พวกเรามารีวิวกันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณจริงๆนะครับอ๋อเดี๋ยวนะเหมือนเขาส่ง คอนแทคมาให้ด้วยนะ นี่ครับมาแล้ว LINE นะครับ @mgwish เบอร์โทร 025111111 MG Wish Motor นั่นเองนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับและเจอกันใหม่คลิปต่อไปไปแล้วกลับมาถึงสู่แล้วเชิญครับ
สุดยอดครับ สวัสดีครับ Very good
แจ่มว่ะ
เจ๋ง